รู้ไหมคะว่าทำไมตาตีมือของเราเนี่ยถึงมีกระทะให้เลือกหลายรุ่นเลย กระทะที่เป็นรุ่นบุกเบิกของตาตีมือเลยเนี่ยถ้าไม่มีรุ่นนี้จะไม่มีตาตีมือมาอยู่ในทุกวันนี้ได้ ก็คือจะเป็นกระทะเหล็กเผาไร้สารเคลือบรุ่นคลาสสิกตัวนี้เลยค่ะ ของเราเนี่ยเน้นเรื่องความแข็งแรงทนทานมาตั้งแต่ต้นเลย คือกระทะรุ่นคลาสสิกของเราเนี่ยค่ะ เราจะทุบย้ำมาให้มากกว่า หนึ่งพัน ครั้ง แล้วก็ตัวกระทะเนี่ยจะหนากว่าตามท้องตลาดทั่วไปอยู่แล้ว ส่วนตัวข้อต่อค่ะ หรือว่าหมุดปักเนี่ยเราทำมาให้จะเป็นงานหนา เน้นความแข็งแรงทนทานเป็นหลัก รุ่นนี้ค่ะจะเป็นการยิงไฟเผาแบบโบราณนะคะ เผาไฟซ้ำๆจนกระทะเหล็กเนี่ยเปลี่ยนสีเป็นสีดำ ความคลาสสิกความแข็งแรงทนทานของตาตีมือเนี่ยแหละค่ะทำให้ลูกค้านะคะ ซื้อเข้ามากันเยอะมาก แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเป็นตัวที่ขายดีที่สุดของตาตีมือเลย แต่ปัญหาตามมาทีหลังค่ะ คือลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปเนี่ยเป็นมือใหม่เนาะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับตัวกระทะเหล็กเผา ก็เจอปัญหาเกิดสนิมขึ้นทำให้เราเนี่ยเอามาพัฒนาต่อ จนมีตัวกระทะเหล็กเผารุ่น Easy Cook ขึ้นมาค่ะ ตัวนี้นะคะจะแก้ปัญหาเรื่องการเกิดสนิม คือเราเอาไปเผาอบในไตดิ้งนะคะ มากกว่า สิบสอง ชั่วโมง ปรับปรุงผิวกระทะเหล็กค่ะ ให้กระทะเหล็กเผาเนี่ยเกิดสนิมได้ยากขึ้น เวลาใช้งานก็ไม่ต้องคอยเคลือบน้ำมัน ตัวนี้นะคะจะเหมาะกับมือใหม่ที่เพิ่งหัดใช้กระทะเหล็กเผานะคะ หนูอยากให้ตัวนี้เป็นตัวเริ่มเลย เรื่องความแข็งแรงทนทานค่ะ ตาตีมือของเราก็ยังคงไว้อยู่นะคะ ด้วยการใช้เหล็กที่หนาเหมือนเดิม ข้อต่อเป็นข้อต่อที่แน่นแข็งแรงเหมือนเดิม และตัว Easy Cook ค่ะ เราเพิ่มลายกันลื่นมาให้ เวลาใช้งานเนี่ยไม่ต้องกลัวเลย เป็นมือใหม่นะคะ สามารถใช้งานทำอาหารได้เหมือนเชฟเลย แต่ก็ยังมีคนที่แบบว่าเอออยู่หออยู่คอนโด อยากใช้กระทะเหล็กเผาเหมือนกันบ้าง แต่ว่าไม่มีเตาแก๊ส หนูเลยทำรุ่นใหม่มาให้ค่ะ เป็นกระทะเหล็กเผารุ่น Easy Plus รุ่นนี้นะคะ จะตอบโจทย์คนที่อยู่หออยู่คอนโดมาก เพราะว่าหนูทำมาให้เนี่ยจะเป็นก้นแบนแบบนี้ สามารถใช้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้า เตาที่ฝังอยู่ในเคาน์เตอร์คอนโด หรือว่าเตาไฟฟ้าเนี่ยได้หมดเลย และนอกจากเตาแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ ก็ยังสามารถใช้กับพวกเตาแก๊สเตาถ่านได้อีกด้วย แล้วตาตีมือค่ะ อย่างที่บอกเราไม่ละทิ้งความแข็งแรงทนทาน ก็ยังแข็งแรงเหมือนเดิม ทนทานเหมือนเดิมค่ะ ใช้งานได้เกือบทุกประเภทเลย ใช้ไฟแรงได้อีกด้วย เหมือนปัญหาจะจบแล้วนะ แต่ก็ยังไม่จบอีกกับกระทะเหล็กเผารุ่นคลาสสิกนะคะ ปัญหาต่อไปจะเป็นยังไง เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังต่อคลิปหน้าค่ะ